สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาเล่นแวนสาย mage นะครับ พลังแฝงที่เอามานั้นจะเป็นโล่นะฮะ เพื่อไม่ให้แวนนั้นตายง่ายส่วน item ก็ ตามที่เขาเซตไว้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ทางเราก็ไม่มีแท้งนะครับ เขาเอา fighter มาสองตัว เราก็มาคนเดียวแบบโดดเดี่ยวและเดียวดาย และก็เหงาใจเฮ้ เราขึ้นมาข้างบนครับ มาเจอกับคริสซี่นะฮะเรา ทักทายไปหนึ่งดอกแล้วเราก็วิ่งหนีออกมา เราอยู่คนเดียวนะครับเราต้อง safe safe นิดนึง โอ้ยเหนื่อย damage คริสซี่ไม่แรงมากนะครับตอนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ ฝั่งเขามี อนุอินฮะอนุอินลงมาขึ้นมาช่วย เราอยู่คนเดียวเราต้องระวังตัวหน่อย นี่ครับโอ้ยโดน stun ไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้โอ้ยแน่ว่า ด้วย damage เขายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ค่อยเจ็บนะ ยังไม่มีใครมาช่วยเราจริงๆหรอ เฮ้อเหงาใจ นี่ครับทักทายคิกซี่ไป เราจะเล่นเมแวนสาย mage นะครับนี่กลับบ้านไปหิวเลือดมา นี่ครับทักทายทักทายโอ้ย ตัวเราเองนี่เราต้องรอให้เราเวลซี่ก่อนนะ ถึงจะมี ulti แวนสาย mage นี่แรงมากนะฮะ ในทีนี่ตัวคาดตัวคาดหึงเลย กลับมานี่แล้ว จังหวะนี้แต่เพื่อนมาแล้วก็เลยไม่กลับเฮ้ย ช่วยเพื่อนก่อนนี่นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ โอ้ย ต้องคอยอยู่ข้างหลังเพื่อนนะฮะอย่าไปวิ่งล้ำหน้าเข้า เพราะตัวเราบางมากในช่วงเริ่มเกม เรารอเราเวลซี่นะครับ พอเวลซี่แล้วผมจะไล่ฆ่าทีละตัวเลยนี่ พูดเหมือนเก่งแต่ไม่เก่งหรอกกลับบ้านก่อน เดี๋ยวกลับบ้านไปเติมเลือดแล้วเราก็วิ่งขึ้นมาที่เดิมนะมาช่วยทางฝั่งของทาชิ ฝั่งของตาชัยฮะ ภาษาไทยเขาเรียกตาชัย ตาชัยหัวขาว วันนี้เราสตันไปหนึ่งทีมาแล้วก็ได้ไปหนึ่งดอกแล้วก็วิ่งหนีออกมา รอเพื่อนมาเติมฮะ โอเคฮะทาชิกับหมี่มา หมี่วิ่งเข้าไปครับล็อกทางฝั่งของอนุอินแล้วก็นี่ครับไม่ฮะมาแล้วได้อันนี้เป็นหนึ่งที มาไม้มาไม้ลอยไหมแล้วเราก็ล้านช็อตอย่างสวยงาม จังหวะนี้เราก็ได้คิวมาหนึ่งตัวนะครับ ทางฝั่งของเขามีฟีนิกซ์ลงมานะฮะ แล้วก็รอ ulti นิดนึงนี้เราก็เข้าไปเลย แล้วก็ ulti ไปหนึ่งทีเป็นไงครับ เราไม่ได้คิวนะครับ ได้แค่ assist ภาษาบ้านเรียกว่าช่วยเหลือ เมฆเขามาฮะแล้วก็ stun ช่วยไปหนึ่งดอก เราจะไม่เข้าในป้อมนะฮะเพราะว่าตัวเรา บางฮะ ในป้อมเราจะไม่เล่นเราจะมาเล่นข้างนอกนะครับ จังหวะนี้ตรงกลางไม่มีคนดูเลยนะ ขึ้นมาข้างบนหมด จังหวะนี้ทางฝั่งของหมีล็อกอนุอินอีกแล้วสตาร์ทเป็นหนึ่งที มาไปมาไปเมื่อมาเมื่อมาเมื่อมา แล้วมาได้คิวมาอีกหนึ่งคิว ต่อเลยคิกซี่ไหม ต่อเลยครับ เพื่อนแล้วต่อแล้วก็ตามเพื่อนไป แต่ว่าเขาเข้าป้อมไปแล้วก็เลยไม่ตามดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็ กลับบ้านอีกตามเคยหรือเปล่า อยากทำเหมือนจะกลับบ้านแต่ก็ไม่กลับนะ โดยที่ว่าคลิปเขาดันมาแล้วก็ไปเคลียร์คลิปก่อน จังหวะนี้ แล้วเราเหลือน้อยพอสมควรนะฮะถ้าโดน assassin ทุบทีเดียวนี้ตัวหายเลย เอ้ามันยังไม่กลับมานะฮะ เข้าไปอุ้ยยังอนุอินฮะอุ้ยจังหวะนี้เราก็ จริงๆแล้วถ้าเลือดน้อยอย่างนี้ควรจะกลับบ้านนะฮะแต่ว่า ผมอยากอ่อยเขา และก็รอเพื่อนเราแบบ รอคอยด้วยความหวังว่า เพื่อนเราจะลงมาช่วย แต่ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครมา ปล่อยให้เราโดดเดี่ยวและเดียวดายยังเหงาใจ เรียบร้อยครับเราตายครับจังหวะนี้ แล้วก็ขึ้นมาช่วยกลางนะครับ จังหวะนี้เรามากับ น้องหมีสีชมพูนะฮะ เราจะไม่เล่นในป้อมนะฮะ แต่เราก็ พยายามออกป้อมฮะ จังหวะนี้อนุอินเข้ามาแล้วสตาร์ทเป็นหนึ่งทีอันนี้เป็นหนึ่งดอกมาแล้วก็ได้ไฟหนึ่งยืดแล้วเราก็เรียบร้อยครับ ทางฝั่งของทิสซี่ก็อยู่เนอร์เข้ามา เราวิ่งหนี แล้วเราก็เข้าไป มีชั้นเชิง จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้เรียบร้อยครับผม ทางฝั่งของแซนนิดมาเก็บงานไหม แล้วก็ได้ assist ไหม นี่ครับการเล่นแวนมันต้องมีชั้นเชิงนิดนึง ไม่ใช่เอะอะก็มั่วเอะอะก็มั่ว ตายอย่างเดียวครับ เพราะว่าแวนเป็นตัวที่บางมาก ไม่มีเกราะอะไรเลยนะ ผมออกของเมดล้วนๆเลยนะครับ ทางฝั่งของอนุอินนะนี่เข้ามา แล้วเราเข้าฮะแล้วก็อันนี้ไม่หนึ่งทีจังหวะนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะแต่ก็เข้าได้อยู่ เราจะเอาทางฝั่งของ ยูเนอร์เข้ามาสตันแต่ไม่โดนใช้แล้วก็ช่วยเพื่อนจังหวะนี้เราเอายูเนอร์ครับเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ เก็บพิซซี่ไปนะครับสวยงามแล้วเราก็เดินออกมา อย่างสวยงาม จังหวะนี้เราก็อ้อยๆนะครับ หน่อยๆมองไปก่อนเรายังไม่เข้าสุดตัวนะ ถ้าเราไม่มีตัวแท้งนะครับ ก็ตัวแท้งก็จะเป็นทางฝั่งของทาชิ หรือตาชัยหัวขาวเป็นตัวแท้งให้นะ มาเดก้า มาเจอกับเรา นี่ครับเราก็เคลียร์คลิปไปก่อนเรายังไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ตรงนี้ อย่าเพิ่งเข้านะ จังหวะนี้เรามาช่วยตรงกลางครับผม เข้ามากันสองตัวแซนนิดหยุดตัวเดียว เราเข้าไปสตันปั๊บอัดติไปหนึ่งดอก เรียบร้อยครับมิกซี่เก็บอยู่เนื้อต่อปั๊บ เรียบร้อยครับผม สังเกตนะครับถ้าเราเอาโล่มาเวลาโดน damage แรงๆโล่มันจะเด้งขึ้นมา เพื่อลด damage ให้เรานะ นี่ก็คือข้อดีของโล่นะ เรียบร้อยครับ ulti เป็นหนึ่งที ulti เรานี่แรงมากนะแต่ว่าคาดเลยทีเดียว ทางฝั่งของอนุอินแล้วก็เก็บงานไปอีกตัวหนึ่งนะ กลับบ้านไปหิวเลือดครับจังหวะนี้ เล่นแหวนนี่ถ้าเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งหลอดนี่ควรจะกลับบ้านนะครับ เพื่อความปลอดภัย ยิ่งตายน้อยก็ยิ่ง ดีครับ จังหวะนี้เรา ดูเชิงก่อนนะครับต้องมีชั้นเชิงนิดนึง แล้วก็สตันไปหนึ่งทีมาพาไปนี่ครับเก็บอยู่เนื้อใหม่นะครับอันนี้เป็นหนึ่งดอกทางฝั่งของพิกซี่เรียบร้อยครับมั่ง อนุอินโดนสตันไปหนึ่งทีมาแล้วก็ได้เป็นหนึ่งดอก จังหวะนี้เพื่อนเราตายฮะแล้วก็ต้องถอย ออกมา ทางฝั่งของเขามีแฮร์รี่ขึ้นมาเสริมนะฮะ เราจะอยู่ในป้อมนะครับถ้าเข้ามาสองตัว จะอยู่ในป้อมนะครับถ้าเขามาสองตัวแล้วรอเขาเข้ามาแล้วจะอันนี้ใส่หน้าเขา จังหวะนี้เขาโดดเข้ามาเราอันนี้เป็นหนึ่งดอกเรียบร้อยครับ สังเกตนะครับว่าอันนี้เรานี่โคตรจะแรง นี่นะครับข้อดีของแวนสายเมธ แล้วก็เคลียร์คลิปใหม่นะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราก็เขี่ยกลางไปก่อน มาอีกหน้ามาเราสตาร์ทไปหนึ่งทีทักทายเรายังไม่เข้าไปนะครับ เพื่อเพื่อนเขาขึ้นมาซ้อน เราจะ safe นิดนึงเพราะเราอยู่คนเดียวครับ แมนจะเก่งครับแมนเก่งมากถ้ามีเพื่อนยืนด้วย แต่ถ้าอยู่คนเดียวนี่ไม่แนะนำนะฮะแวน จังหวะนี้เราก็ นิ่งมาตรงกลางครับผม เพื่อมาช่วยทางฝั่งของแฟนนิดนะ เราสตาร์ทไปหนึ่งทีอันนี้เป็นหนึ่งดอกเก็บไปหนึ่งตัว เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้มาไหมมาไหมรอบมากรอบมากแล้วเราก็แห้งครับ นี่ครับ นี่และนี่ครับ ข้อดีของการออกแข่งก็คือตรงนี้แหละครับ เวลาเราจะตายเรากดแข่งแล้วก็ พลิกทีมไฟได้นะฮะอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลย จังหวะนี้ครับ เราก็เก็บไป13ตัวแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง เล่นแบบ safe จังหวะนี้เราตายนะครับนี่ไม่ได้ แล้วเราก็มาครับ ทั้งฝั่งเขาได้ Dark Slayer ไหม แต่ Dark Slayer ช่วงแรกๆนี่มัน ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่ากลัว เราก็เดินลงมาช่วยทางฝั่งของน้องหมีสีชมพูนะ จังหวะนี้ ป้อมเขาแตกไปสองป้อมแล้วนะครับเหลือป้อมเดียว แล้วก็จะไปเอาป้อมกันนะครับ จังหวะนี้ เพื่อความมั่นใจ ให้ได้อีกสักป้อมหนึ่ง เราจะได้เล่นง่ายขึ้นแล้วเราก็จะได้ซุปเปอร์คีปนิดน้อยใหญ่มโหฬาร จังหวะนี้อันนี้เป็นหนึ่งดอก สังเกตได้นะครับว่าอันนี้เราแรงมาก นอนทีเดียวนี่ตัวขาด กันเลยทีเดียวนะฮะ เรียบร้อยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ชนะไป นี่แหละครับการเดินเกมของแวนสายเวท กดติดตามนะครับแล้วผมจะอัปเดตตัวละครใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับขอบคุณครับ